ประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พฺรหมรังสี หรือที่ผู้คนเรียกขานกันด้วยความเคารพว่าสมเด็จโตหรือหลวงปู่โต เป็นพระเถระผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ที่ประชาชนไทยนับถืออย่างกว้างขวาง ท่านเคยดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและรัชกาลที่ 5 แม้เวลาผ่านไปกว่า100 ปี ชื่อของสมเด็จโตยังคงฝังแน่นอยู่ในหัวใจของผู้คน ไม่ว่าจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือประชาชนทั่วไป ต่างก็เลื่อมใสในจริยวัตรอันเรียบง่าย สมถะและเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตาของท่าน โดยเฉพาะความเชี่ยวชาญในด้านวิชาอาคม คาถาเมตตามหานิยม และพระเครื่องที่ท่านสร้างขึ้น โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆัง ซึ่งจัดว่าเป็นหนึ่งในพระเครื่องเบญจภาคีที่มีราคาสูงถึงหลักล้านบาท ชาติกำเนิดของอมตะเถระ สมเด็จโตเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2331 ตรงกับวันพฤหัสบดี เดือน 5 ขึ้น 12 ค่ำ ปีวอก บ้านท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเกิดในรัชสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หลังจากสถาปนากรุงสุโขทัยเพียง 7 ปี เรื่องราวเกี่ยวกับมารดาบิดาของท่านยังคงเป็นปริศนา มีหลายฉบับที่ให้ข้อมูลแตกต่างกันไป บางฉบับว่ามารดาท่านชื่อนางงุดเป็นชาวเมืองกำแพงเพชร อีกฉบับกล่าวว่าชื่อเกตเป็นคนท่าอิฐบางโพ อย่างไรก็ตามทุกแหล่งข้อมูลต่างยืนยันตรงกันว่า มารดาของท่านเป็นชาวเมืองเหนือที่ลงมาอาศัยอยู่แถบภาคกลาง สำหรับบิดานั้น ยิ่งเต็มไปด้วยเรื่องเล่าลึกลับ บางแหล่งกล่าวว่าท่านเป็นโอรสนอกราชสำนักของรัชกาลที่ 1 ขณะที่อีกฉบับว่าเป็นโอรสของรัชกาลที่ 2 อย่างไรก็ตามข้อมูลนี้ยังเป็นเพียงข้อมูลสันนิษฐาน สมเด็จโตบรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2343 และอุปสมบทเมื่ออายุครบ 20 ปีในปีพุทธศักราช 2350 โดยมีสมเด็จพระสังฆราช สุขญาณสังวร เป็นพระอุปัชฌาย์ ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับฉายาว่า พรหมรังสี จากนั้นท่านได้ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยจนแตกฉาน ผู้คนจึงเรียกท่านว่า พระมหาโต และในเวลาต่อมาท่านได้รับการอุปถัมภ์จากรัชกาลที่สอง และเป็นที่โปรดปรานของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในเวลาต่อมา ความเรียบง่ายและความยิ่งใหญ่ที่ควบคู่กัน แม้ท่านจะมีความรู้และคุณวิเศษมากมาย แต่ท่านกลับไม่เคยยึดติดกับยศศักดิ์หรือเกียรติยศทางโลก และไม่เคยเข้าสอบปริญญาธรรมทั้งที่สามารถสอบผ่านได้อย่างไม่ยากเย็น ท่านมักเลือกใช้ชีวิตอย่างสมถะเรียบง่ายและหลีกเร้นจากพิธีการ ภายหลังท่านได้ออกธุดงค์และสร้างปูชนียสถานในหลายแห่ง เช่น พระพุทธไสยาสน์ที่วัดสตือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อโตที่วัดชัยโยวรวิหาร จังหวัดอ่างทอง ซึ่งล้วนเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ สร้างขึ้นด้วยแรงศรัทธาอันเปี่ยมล้นจากผู้คนในพื้นที่ และแสดงถึงบารมีอันยิ่งใหญ่ของท่านอย่างชัดเจน สมณศักดิ์สูงสุดแห่งชีวิตสงฆ์ แม้ท่านจะปฏิเสธสมณศักดิ์มาหลายครั้ง แต่ในปีพุทธศักราช 2395 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงแต่งตั้งท่านเป็นพระราชาคณะที่พระธรรมกิติ และอีก2 ปีต่อมาเป็นพระเทพกระวี สุดท้ายในปีพุทธศักราช 2407 ท่านได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ซึ่งเป็นสมณศักดิ์สูงสุดในชีวิตของท่าน แม้เวลาจะล่วงเลย แต่ความเลื่อมใสในองค์สมเด็จโตยังคงสถิตในใจของพุทธศาสนิกชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า ผู้คนนับถือท่านว่าเป็นอมตะเถระ เป็นผู้วิเศษ ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาและปาฏิหาริย์ที่สามารถปกป้องคุ้มครองและเป็นที่พึ่งทางใจของประชาชนอย่างแท้จริง ชื่อของสมเด็จโตยังคงถูกกล่าวขานสืบต่อไปอย่างไม่มีวันเสื่อมคลาย เหตุการณ์น่าตื่นเต้นและเรื่องเล่าที่น่าจดจำ 1. เหรียญในบาท มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่ง สมเด็จโตออกบิณฑบาตในย่านท่าพระ พอท่านเดินผ่านหน้าบ้านเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีนั้นคิดในใจอย่างดูถูกว่า พระอะไรแก่ก็แก่ยังจะมาขอข้าวเขากิน แต่หลวงพ่อโตไม่ได้ว่าอะไร เพียงมองหน้าแล้วกล่าวเบาๆว่า บุญนะโยม ถึงไม่ได้ใส่บาตร พระก็ยังให้พร ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน เศรษฐีผู้นั้นเจ็บป่วยหนัก แพทย์ไม่สามารถรักษาได้ จึงนึกถึงคำพูดของหลวงพ่อโต แล้วไปกราบขอขมาท่าน ท่านเพียงกล่าวว่า กรรมใดที่โยมคิดก็ย้อนคืนแก่โยมเอง แต่หากสำนึกในใจก็ย่อมเบาบาง ว่ากันว่าเศรษฐีหายจากโรคในเวลาไม่นาน และเปลี่ยนใจเป็นผู้ศรัทธาในพระธรรมอย่างจริงจัง 2. ขับเสือด้วยเมตตา ครั้งหนึ่งขณะหลวงพ่อโตธุดงค์ไปในป่า ท่านได้พบเสือโคร่งตัวใหญ่เดินเข้ามาหา ท่ามกลางความตื่นตระหนกของศิษย์ที่ร่วมทาง แต่ท่านเพียงหยุดยืนนิ่งสงบแล้วกล่าวกับเสือว่า เจ้าหิวก็ไปหาในป่า พระนี้ไม่มีเนื้อหนังที่ควรกิน เสือนั้นเดินเข้ามาใกล้ แต่แล้วกลับหมอบลงเหมือนสัตว์เลี้ยง แล้วเดินเลี่ยงไปอย่างสงบ ศิษย์ทั้งหลายต่างเชื่อว่า เสือตนนั้นยอมสิโรราบเพราะแรงแห่งเมตตาบารมีของท่าน 3. พระคาถาชินบัญชร สมเด็จโตเป็นผู้เรียบเรียงพระคาถาชินบัญชร ซึ่งถือว่าเป็นพระคาถาชั้นสูง ที่รวมพุทธคุณอันประเสริฐในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไว้อย่างครบถ้วน ว่ากันว่าใครที่สวดภาวนาเป็นประจำ จะได้รับการคุ้มครองห่างไกลจากสิ่งอัปมงคลทั้งปวง ครั้งหนึ่งมีชายคนหนึ่งถูกผีเข้า ครอบครัวพาไปหาหลวงพ่อโต ท่านเพียงให้สวดชินบัญชร แล้วผีก็ออกจากร่างไป ชายคนนั้นกลายเป็นผู้ศรัทธาตลอดชีวิต 4. บิณฑบาตในวัง เรื่องเล่าหนึ่งซึ่งได้รับการจดจำเสมอคือ ครั้งที่ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระบรมมหาราชวัง ในขณะที่ทหารยามจะห้าม ท่านกลับเดินเข้าไปอย่างมั่นคง ตรงเข้าไป และถวายธรรมะแด่รัชกาลที่สี่ โดยไม่มีใครกล้าขัดขวาง ซึ่งแสดงถึงบารมีที่ไม่มีสิ่งใดขวางได้ รัชกาลที่สี่ทรงศรัทธาท่านเป็นอย่างยิ่ง และกล่าวกับขุนนางว่า พระรูปนี้มีบารมีธรรมสูงกว่าตำแหน่งหรือวังใดจะจำกัดได้ สมเด็จโตมรณภาพเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2415 ขณะมีอายุได้ 84 ปี ณ วัดบางขุนพรหมนอก การมรณภาพของท่านทำให้ประชาชนจำนวนมากหลั่งไหลมาร่วมกราบลาพระอริยสงฆ์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ในปัจจุบันมีวัดจำนวนมากที่สร้างรูปหล่อหลวงพ่อโตไว้ให้ประชาชนได้กราบไหว้ หนึ่งในนั้นคือหลวงพ่อโตวัดอินทรวิหาร พระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ในกรุงเทพ ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีของพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นแรงบันดาลใจให้แก่พระสงฆ์และฆราวาสจนถึงทุกวันนี้ คติธรรมคำสอน ลูกเอ๋ย บุญเราไม่เคยสร้าง ใครที่ไหนจะมาช่วยเจ้า ก่อนที่จะเข้าไปขอบารมีหลวงพ่อองค์ใด เจ้าจะต้องมีทุนของตัวเอง คือบารมีของตนลงทุนไปก่อน เมื่อบารมีของเจ้าไม่พอ จึงค่อยขอยืมบารมีคนอื่นมาช่วย มิฉะนั้นเจ้าจะเอาตัวไม่รอด เพราะหนี้สินในบุญบารมีที่ไปเที่ยวขอยืมมาจนพ้นตัว เมื่อทำบุญทำกุศลได้บารมีมา ก็ต้องเอาไปผ่อนใช้หนี้เขาจนหมด ไม่มีอะไรเหลือติดตัว แล้วเจ้าจะมีอะไรไว้ในภพหน้า มันสร้างบารมีไว้ แล้วฟ้าดินจะช่วยเอง จงจำไว้นะ เมื่อยังไม่ถึงเวลา เทพเจ้าองค์ใดจะคิดช่วยเจ้าไม่ได้ ครั้นเมื่อถึงเวลา ทั้งฟ้าจบดินก็ต้านเจ้าไม่อยู่ จงอย่าไปเร่งเทวดาฟ้าดิน เมื่อบุญเราไม่เคยสร้างไว้เลย จะมีใครที่ไหนมาช่วยเจ้า